นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ สุดยอด ใกล้ๆ กันลูก ใกล้ๆ กัน นั่นละ แจ่ม ส่ำหน้าน้องฟุกเลยครับ พูด สวัสดีครับพี่น้องครับ พาเข้าสวนอีกแล้วครับ ครับผม หม่องเก่าครับที่ผมมา ที่เขามาถางนะครับเนาะ พอดียายเราสิเก็บผักครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาชมจักหน่อยครับ นี่เห็นไหมครับ พากันถางหญ้าครับ เพิ่งจะเสร็จนะครับเนาะ เมื่อยพอได้การอยู่ครับ เซางับๆ กัน <laughs> ยายเราไปเก็บผักกันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อันนี้คือ โอ้ เสียงอาจจะหอบจักหน่อยนะครับ พอดีถางหญ้ามันตากแดดนะครับเนาะ เบิ่งครับ ฟักทองครับพี่น้องครับ ติดหน่วยแล้วครับนี่ โอ้ ทางเทิงผมก็มีเลยครับ เกษตรธรรมชาติครับ บ่ใส่ปุ๋ยครับ คือว่าสิบ่ใส่ปุ๋ยเลยครับอยู่นี่ ใช่ล่ะ พู้นนะครับ พี่น้องเห็นบ่ข้างในพู้น พู้นนะครับ พู้นทางเทิงก็มีครับ บักเอือ โอ้ พู้นติดเพียบเลยครับพู้น นี่ก็แม่นตัวนี้ โอ้ ไป พี่น้องไป มันก็จะมีหน่วยที่มันหล่นก็มีครับ เพราะว่าดอกตัวผู้มันบ่หลายครับ แต่กะปลูกอยู่ฮ่ม เป็นฮ่มไม้นะครับ ยายกับหลานเพิ่นครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ นี่ล่ะร่องน้ำที่ผมมาลอกครับ เอาเศษหญ้าเศษหยังขึ้นเนาะครับเนาะ มีแต่ปุ๋ยทั้งนั้นครับ มะเขือพี่น้อง ยายเรามาแปะไว้เริ่มงามแล้วครับ อันนี้คือบักสีดาครับผม เดือนกว่าๆ ครับ อันนี้สายน้ำผึ้งครับ หรือว่าสุยมี่ครับเนาะ ชื่อเพิ่นเนาะครับเนาะ อีกต้นหนึ่งครับ บักฮุงก็มีครับพี่น้อง <laughs> นี่บักฮุง นี่มาเอามาลงใหม่ครับ ยางยากจักหน่อยมันเป็นกิ่งไม้กิ่งหยังนะครับเนาะ โอ้ พู้นนะครับ น้องฟุก น้องฟุก น่านะ น้องฟุกมากับย่าครับ นี่คุณยาย เฮ็ดหยังล่ะคุณยาย
โอ้ เก็บบักถั่วไปขาย
โอ้ มื้อเช้าได้ขายวะ
เช้าก็ขายแล้วรอบนึงน่ะ
โอ้ ได้ขายพอได้ซื้อขนมนะยายเนาะ
จ้ะ
ความสุขผู้เฒ่าครับ เลี้ยงหลานแล้วก็มาปลูกผักแล้ว
หน่วยงามไหม
งามบ่
งามบ่
ใส่ปุ๋ยบ่ยาย
บ่
เออ ปุ๋ยธรรมชาติเลยเนาะ
ธรรมชาติ
รดน้ำอย่างเดียวยายวะ
อย่างเดียวยาก็บ่ฉีด
ยาก็บ่มีการฉีดว่าซั่น เก็บ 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 มื้อเช้าขายไปรอบนึงแล้วแล้วปะ
ขายไปรอบนึงแล้ว
เก็บ เก็บ ผมสิพาเราเพิ่นเบิ่งบักสีดาครับ ปีเลยต้นเก่าครับ ต้นที่ถ่ายลงคลิปมื้อนั้นนะครับนี่ โอ้
ดีเอา
อันนี้หงเป่าสือครับ ฝรั่งไส้แดงครับ กะหล่ำเดี๋ยวเอาไปขายจักหน่อยหรอบ่ล่ะ
กะหล่ำก็ขายแล้ว
ขายแล้ว
พี่น้องกินนำแน่
ป๊าด แบ่งเพิ่นกินนำแน่เนาะ พี่น้องครับ เบิ่งความยาว บ่แม่น 60 เซนพุ้นบ่นี่ โอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ พุ้น
นี่ไงค่ะ
ไหน เออ
อุ้ยนี่ยาวจังเลย
อันนั้นไม่เก็บยายให้เอาไว้
ยาวเลย
ห้อยผักเราเอาไปขายครับ เอากำไว้ก่อนอย่าเพิ่งยัดเข้าไปเออ ถั่วยัดไม่ได้มันหัก เบิ้งกระลำครับ สูตรครับ
โอ้ยเยอะมาก
ตัดกระลำไปขายน้ำมาย้ายมือเนี่ย
ตัดไปขายน้ำ มีคนสั่งหลาย
มีคนสั่งหลายเนาะ
คนเขาว่ามันบ่ได้ฉีดยาเขามักกินนะ
ของธรรมชาติเนาะ
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาติเป็นก็ ซอยซื้อครับ
ซอยซื้อ
มันคือของตลาดเนาะพี่น้องเนาะ รสชาติมันจะบ่คือกันครับ แซ่บเพิ่นว่าผู้กินเพิ่นก็ติดใจอู้ยแมงตอมตาผม โอ้ย ถ้าสิตัดอยู่มื้อนี้แล้ววะ หัวใหญ่กว่านี้ก็มี ข้าวโพดเป็นไงยายข้าวโพด
นั่นเด้ข้าวโพด
ใช่ล่ะ
นี่
กะลอกกินหม่องใดที่ว่า
พูนทั้งพูน
โอ้
กะลอกกินทั้งฟังพูน
ทางไหนพุ่นน่ะ
เออทางไหนพุ่นน่ะ
หม่องใดเป็นไหนล่ะมันไปกินมาเตี้ย
มันทางไหนเป็นกินมันหูคือหยังนี่
หูดีเนาะ
เออหูดีขนาดนี่กัน
ใช่ล่ะสิตัดหัวใดมื้อนี้
เอาพวกเอาไปเก็บไว้พุ่นมันสินะทีนี้ นี่จังหวะ
โอ้
หลายหูแล้วกะหล่ำ
ตากแดดกัน
ลูกไปใส่ถุง
ถางป่ากันบางหนึ่งเนี่ย เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเนาะยายเนาะ เมื่อยกับเสาอ่อนนี่มันบ่ฮอเนาะอันหนึ่งนี่
อันนี้บ่ฮอ
มีต้นหนึ่งบ่ฮอของเขาครับ
เนี่ยตัดต้นเหนือเนาะ
ใช่ล่ะ
นี่ไง
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ให้ปลูกเทื่อบ่กะหล่ำปีนี่
เฮ็ดตั้งแต่แล้วตั้งแต่น้ำพ้นน้ำเมย์วันโนกพุ่นล่ะ
โอ้หลายปีผ่านไปแล้วหลายสิบปีแล้ว
10 กว่าปีไปแล้ว
หนักวะ
หนักนี่
จักกิโลคิดว่า
นี่มีอันนี้เห็นบ่
โอ้ยังนี่
ตัวขากเนี่ย
ขาก
ขากหน่อยเนาะ
โอ้เป็นไงครับ ตาย
มัน
ธรรมชาติ
มันธรรมชาติมันบ่มียา
เอามาเอาลอกกาบมาเบิ่งกันน่ะ มันตั้งสบายเยอะเขาลึกเลยไหม โอ้โลกลัวอยู่เลยเนี่ย
โลกลัวบ่
ยายเนาะ ยอดเอาถือเบิ่งถ่ายรูปถ่ายถือ
เดี๋ยวหัวสองหัวสองหัว
เอาสองหัวเลยวะโอ้น่ะหัวเดียวบ่เอาสองหัวแล้ววะ
หนักจัง
ความภูมิใจของยายครับยายเราปลูกกะหล่ำห่อได้ เราว่าที่แหลมันสีห่อบ่เราว่าเอา
เห็นไหม
เอาให้เอาสามหัวให้ยายถือสองให้หลานถืออันนึงเออมันจังเท่เอา
จังเท่
เออ ใส่ล่ะหัวใดหัวใดได้ หัวใดก็ได้หรอก
นี่นี่นี่ไงค่ะ
อันไหนไง โอ้ เออมา เป็นได โอ้ยตัดเลิกไว้ให้มันออกแหนงเนี่ย
ไปออกแหนงได้บ่
ได้ตัวเนาะมันออกแหนงหน่อย
ใจเนาะตายกำลัง
เอา
เออ
เอาเบิ้งเบิ้งยิงใกล้ๆกัน นี่ครับเป็นไงครับพี่น้องครับ สุดยอดใกล้ๆกันนุกใกล้ๆกัน
สุดยอด
นั่นละ
โอ้ย
แจม ซ้ำหนาน้องฟุกเลยครับพูด <laughs> โอเคยายเอาเก็บเก็บ
โอเค
โอ้ใหญ่กว่านาย
โอ้ยหัวนุ่งนุ่งนี่นกนกรีนหัวนี่หนักมึงเลย
ใช่ล่ะ นักบ่ นักแล้วจะบ่หลอกโอ้ตัวนี้นักอีหลี
หนักอีหลี
โอ้
ด่า
กรอบครับมันกรอบเอาใจยายถือ
กรอบกรอบกรอบ
จะถือไว้เบิ้งสิเบิ้งพันผ้าเบิ้งเบิ้งความกรอบเบิ้งนะครับฟังเสียงครับเอามือออกยายถือไว้ งอก นั่นกรอบบ่
อย่าพ่อดูนี่ดิ
เบิ้ง โอ้กรอบได้กรอบดีครับ
กรอบ กรอบแท้
นั่น
ปลอดสารพิษแท้เฮ้ยนี่ เอาไปไปบนลูก
กรอบแล้วมันสิบ่หืนมันสิบ่หืนคือผักตลาดเด้ครับมันความกรอบ
มันไม่กินบ่ขึ้นเนาะ
มันบ่หืนน่ะนะ
มันไม่กินยาเนาะมันบ่หึง
กรอบนะยะเนาะ
เออบ่มีกิน
นั่นนะ
แม่นบ่มีกิน
เกษตรปลอดภัยเบิ้งปุ๋ยนี่เหรอครับนี่ <laughs> เบิ้งดิน
พูดนั่นก็
เบิ้งดินเนี่ย มีแต่พวกเศษไม้ใบหญ้าครับ
นั่นเดี๋ยวฝรั่งได้หมดเลย
ที่ ถางแล้วก็มักไว้ครับ โอ้ยบักเขือเทศ
มาแล้วเขายกหัวไปไว้เด้อ
ต้นบักเขือเทศไหม บักเขือเคี้ยบ่เขาเอิ้นบ้านเขาเนี่ยบักเขือเคี้ยเนาะ เริ่มไหวแล้วครับ
มีคนกิน
อันนี้เขายังเนี่ย
ผักกาดขาวตัดไปมือเศร้า
ผัก ไม่เศร้าหรอเอาไปขายแล้ว
ขายแล้ว
มันห่อบ่เนี่ยมันบ่ห่อบ่นั้นผักกาดขาวเนี่ยเนาะ
แต่ว่าต้นใหญ่
แต่ว่ารู้สึกได้ถึงความกรอบ
กรอบจังกรอบเนาะ
มีผักกาดขาวกับผักหยังเนี่ย
ย่าอีกคนนึงหายไปไหน
อันนี้อหย่างเนี่ย
ตุ้งตุ้ง
บ่แม่นเด้นี่อหย่างนอน
กัดหืนนั่นบ่
นี่ผักหยังนี่คือใบใหญ่ดีแท้
ไอ้ ที่เขาต้มจับฉ่ายน่ะนะ
แม่นบ่
เออแม่นมันใหญ่
เอา
ย่าอีกคนนึงหายไปไหนอ่ะ
นู่น ที่เขาต้มจับฉ่ายนะ
เราพวกเดี๋ยวเหยียบผักย้าย
ไปบนแป้ง
เบาๆโดนต้นฝรั่งพ่อแล้วนะ
ไปดูแป้งนู่นปะ
ไปเดี๋ยวเอาหัวใหญ่มันก่อนเอา ขายไปเรื่อยๆครับสิบ่
ไปย่างไป
ได้ตัดขายทีเดียวนะครับเนาะมือละ5
เรื่อยๆ
อัน 6 อันนี่สิครับ เสาแรงเสาแรงสิครับ เอาไปขายกับผู้นึงเห็นเพิ่นกระสั่งอย่างเงี้ยเนาะ ไปได้บ่นั่น
ได้นี่ใช่ไหม
เอาไปก่อนปุ้ยหัวนี่เมีย คือใหญ่เถอะ ไปเบิ้งไปเบิ้ง นี่ร่องที่ผมมาเฮ็ดไว้ครับ
นี่ลองสอง
ปูสูดปุ่น <laughs> นี่ละที่ผมหายไป ครึ่งเดือนนึงที่ไม่ได้ลงคลิปครับ
อ๋อ
โอ้ลูกเบลเลอร์เลยว่ะฟุกตื่นเต้นไงเลยยาย <laughs> โอ้
นี่ดูดิ
อันไหนไงยาย
ไหน
อู้นี่ก็ไง เอาละบ่นี่
นี่ก็ใหญ่
พอตัดละมั้งนี่หรือว่ามันสิห่อได้อีกอยู่
นี่แหละ พ่อได้ไม่ไหวโมโหเลยบนนี้ฮะ
มันห่อเบิดแล้วซ้ำนี่ละ
ห่อเบิดแล้วเนาะ
มันตัดได้แล้วเขาจะตัดเอาไปขายได้แล้ว
นี่เลยห่อเนี่ยนี่ได้บ่นี่
นั่นน่ะสุดเบิดแล้วนั่น
นี่เนาะ
มันเบิดแล้วล่ะ
โอ้ยกรอบแท้ปะ
กรอบปะ
กรอบอะ
สุดยอดความกรอบ
กรอบครบกรอบเลย อันนี้เอาออกบน
เอาพอแล้วนั่นเอามาแล้ว แต่ว่าความกรอบนี้เบิ่งครับ ผมก็เคยได้เบิ่งแต่เพิ่น ว่าเฮ็ดอินทรีย์แล้วมันสิกรอบเฮ็ดให้ผักกรอบเนาะครับเนาะนี่ฟังเสียงพี่น้องครับ
ดังกรอบเลย
กรอบจริงครับ
เออ เก็บมาเลย
เก็บอะไร
บักแตงโอ้ยลูกกูไม่เห็นไปเบิ่งบักแตงเลยผุน
ไหน อะไรฟุก
เก็บทุกวันยังไม่เห็นมันเลย
นี่อย่างฟุกใส่
สี่ลูก
โอ้อันนี้มันบ่ฮอเขาเนี่ยมันอยู่ในห่มบ่ใส่
เนี่ยหนึ่ง
โอ้ยายก็เห็ดหก
หนึ่ง
โอ้
สองสามสี่อยู่นี่อีกลูกหนึ่ง
โอ้ ไหนล่ะเออเอาไว้นั้นแหละเดี๋ยวให้ยายมาเก็บเอง
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้เอาอันนี้ไปขายก่อนกะหล่ำไปขายก่อน ออกมา
เยอะถึงขนาดนั้นเหรอ เก็บทุกวันเลยน่ะ
ขายได้ทุกมือบ่เนี่ยหมกแตง
เก็บทุกมือยังมือวันนี่เก็บมือเว้นเว้น
พอได้กินเนาะ
เออเก็บทุกวันมันใหญ่แล้ว
นี่ครับ เทิงบกบัวบกแตงแล้ว
ต้องบักอื้อ
เทิงบกอือแล้ววะ <laughs> โอ้
สี่ลูกได้
ผมมีหน้าที่มาถางให้อันนี้เสร็จแล้วเฮ็ดบ่ได้มาซอยเราเฮ็ดครับ มาซอยอ่ะ โกยเลี้ยนขึ้นเนาะครับเนาะเพื่อให้
นู่นเห็นว่ากระรอกมันนั่นน่ะเห็นไหมเห็นว่ากระรอกมันกินเอ้ย
ใช่ล่ะข้าวโพดกินหม่องไหนแล้ววะข้าวโพดกิน
เบิดผุน ว่าแต่แกมันก็กินก่อนแล้ว
ห่วย เขาไปได้บ่เหนียว
เขาได้เขาไป
ไปเบิ่งจะไปตัดผักจะรถเดี๋ยวสิออกไปอัน
ไปดู
มันสิค้ำ เดี๋ยวต้องกลับไปเฮ็ดไก่อีกครับโอ้ ยายนี่เราบ่มีหว่างว่างเลยครับ
สุดยอดดีไหมฮะ
สุดยอดเลยบ่มีหว่างว่างเลย บ่มีหว่างว่างอีหลีเนี่ย โอ้ มันงามโพดตัวนี้ ป๊าดบักอือแล้วก็ติดหน่วยแล้ว ว่าจะใช้ปุ๋ยยากแล้ววะ บ่ต้องใส่เลยครับบ่ให้ใส่เลย เฮ็ดเป็นแบบปลอดภัยไปเลยครับนี่ กินเองก็สบายใจเอาไปขายเพิ่นก็ซื้อดีครับ แต่ว่ามันสิบ่ได้มีหลายนะครับเนาะมันมีเรื่อยๆ นี่ผมยองจักหน่อยครับ นี่แหละ
ก็ทำไม
โอ้
มันล่อแทบ
ข้าวโพดยังข้าวโพดแหล่บ่นี่
เออโคตรแหล่โคตรพันหมดละ
นี่แนวมันมาเจาะครับจักกระรอกจักหนูก็มันเจาะ
กระรอกหนูเขาบอกอย่าเป็นหนูมากกว่า
มันละ หูดีเนาะ โอ้
ทำไม
มันเจาะครับ เออ นี่ ห้อยอุ้ย กำลังเข่าเป็นน้ำนม โดนเจาะซะแล้ว <laughs> เอากลับยังได้ละบัน มาพี่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจนะครับเนาะ ผมกับประมาณนี้แหละครับเขาสวนเนี่ยขายของเนี่ยโอ้เบิ่งอันนี้ครับมันเจาะ เห็นไหมครับ เจาะก็เจาะโพด เราว่าปลูกข้าวโพดบ่ค่อยได้ขายครับเพราะว่าบ่ทันกระรอกกับหนูนี่แหละ อือครับอือ อันนี้หน่วยหนึ่งครับ อีกหน่วยหนึ่ง เริ่มติดหน่วยแล้วบ้านนี้ฟักทอง ไปซอยหญ้า
ได้ใช่ไหม
โอ้ ไปพี่น้องไป โอ้ระวังตกน้ำด้วยครับ
น้ำลึก
คลิปนี้อาจจะสั้นจักหน่อยนะครับเด้อเบอร์ได้ใส่ไม้กันสั้นครับจับ
ต้องปลูกมันเดี๋ยวปลูกก็ถูกปลูกไม่ใส่
ถือถ่ายไปเลยครับโอ้ยสน <laughs> ห้าวพักเราก็ตามโพด ตัดจากหัวเอาซ้ำเจ้าคายไว้ก่อนได้อย่าไปตัดหลายมันสิเหี่ยว
นี่ลูกหุ่นสาม
เสาเลี้ยงเสาเลี้ยงอย่างนะมีคนสั่งจะมาตัดใหม่
พอแล้วเนาะ
เอ้ยมันหนักญี่ปุ่นก็อีกญี่ปุ่นสามมันเนาะ
มันหนัก ลูกสี่สามนี่
24พอแล้วพอแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้พอแล้ว ตัดเรื่อยๆ
ตัดไปเรื่อยๆ
ไปไม่ต้องลอกดอกพักธรรมชาติไม่ต้องไปลอก
เอาสิเลย
เอาสิ
<laughs> เอาปุ๋ยมาอยู่ในต้นไม้น่ะ
เอาสอบปุ๋ยมา
เจอนี้ด้วย
เอาไปเก็บอย่างเนาะเทวดาเนาะ
เออสร้างมัน
ไม่รู้เห็นมันเลย
ร้อน
ยังโดนก็โดน พุ่นถุงปุ๋ยพุ่นใดพุ่นอยู่พุ่นใด
รู้จักบ่หรอกกระสอบปุ๋ย
เบิ่งมือเสียบอกสิเบิ่งมือ
อันนี้เป็นข้าวโพดอย่างย้ายเนี่ยข้าวโพดอย่างนี้
เอาโพดเทียน
ข้าวโพดเทียนข้าวโพดขาวน่ะบ่
เออขาวขาวพูดต้นพุ่น
นู่นเลยเหรอ
เออพุ่นเลย
โอ้ที่แรกก็บอกมา เอาคลิปนี้ไว้ใช่นะครับพี่น้องครับมันสิยาวเกินไปนะครับเนาะเดี๋ยว
บักใหญ่สองหน่วยอยู่พูนบักใหญ่นี่
ผมจะซอยเราเก็บออกไปแล้วก็ ให้เราไปขายนะครับเนาะขอบคุณพี่น้องที่ได้รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจตลอดมานะครับเนาะ มาขอกันทีแรกก็ฝากกดติดตามกำลังใจนะครับเดี๋ยวผมจะพาเขามาเบิ่งสวนเรื่อยๆครับหรือว่ากาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการขายของนะครับเนาะ นี่แหละครับทำมาหากิน อันนี้กล้วยหอมครับ <laughs> อีกหน่อยหนึงไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม